ไปทิ้งนะพวกนี้จะบอกว่าพวกนี้แพงมากพวกนี้แพงมาก เดี๋ยวเราไปเดินดูข้างในกันต่อ เวลาที่เราไปซื้อมาม่าที่มันเป็นไอ้ที่เป็นถ้วยๆพลาสติกก็สามารถขายได้นะครับผมพวกถ้วยมาม่าพลาสติกพวกถาดข้าวกล่องสำเร็จกล่องข้าวสำเร็จรูปในเซเว่นของเราต่างๆอ่าสามารถขายได้หมดเลยต่อมาสิ่งที่ขายได้ก็คือ กระดาษลังแบบนี้อ่ากระดาษลังแบบนี้ สามารถขายได้ แล้วก็ตั้งขอลังไข่กับแผงไอ้พวกกระดาษย่อยหน่อยจ้ะ มา ต่อมาต่อมาพวก กระดาษพวกกระดาษสีเดินมาอีกก็ได้ครับ อ่าพวกกระดาษกล่องกระดาษสีๆแบบนี้กล่องกระดาษสีแบบนี้หรือแม้แต่ แผงลังไข่ที่เป็นกระดาษพวกนี้สามารถขายได้หมดเลย นี่แกนกระดาษแบบนี้ก็สามารถขายได้อ่าแกนกระดาษแบบนี้ทีนี้ ความแตกต่าง ตั้งขอกล่องกล่องไอแอปเปิลให้พี่หน่อย อ่า เจ้ากล่องกระดาษสองอันเนี้ยสองอันเนี้ยอ่าเป็นกล่องลังกระดาษเหมือนกันแต่เจ้าเนี่ยจะราคาห้าบาท ส่วนไอเนี่ย แค่บาทเดียว มันแตกต่างกันแบบไหนมันแตกต่างกันอย่างไรอย่างแรกน้องเห็นสีของมันไหมครับ อ่าพวกลังน้ำตาลเนี่ยพวกนี้จะราคาแพงกว่าส่วนไอ้พวกที่เป็นลังสีๆแบบนี้มันจะราคาถูกกว่าหรือ ถ้าเราลองฉีกเนื้อดูถ้าเราลองฉีกเนื้อดู นี่ลองฉีกเนื้อดู แกะพี่หน่อย อึ๊บ ฉีกกระดาษฟางออกมานิดนึง อ่า เอากระดาษฟางรังไข่ก็ได้กระดาษฟางรังไข่มาอัน ฉีกมาให้หน่อย จะได้เห็นความแตกต่างอ่านี่ ข้อแตกต่างของไอ้เจ้าอันนี้มันสีเหมือนกันเลยนะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเลยนะแต่ความแตกต่างของเขา อันกระดาษแข็งนะครับเขาจะเป็นกระดาษลูกฟูกอ่าทำเป็นชั้นๆนี่เป็นกระดาษลูกฟูกแล้วเป็นชั้นๆเป็นกระดาษลูกฟูกแล้วเป็นชั้นๆแต่ถ้าเกิดเป็นกระดาษฟางลองสังเกตดีๆว่า มันเหมือนเอาเหมือนเหมือนเอากระดาษมาอัดๆกันนะครับผมแต่มันจะไม่แยกเป็นชั้นอ่า แต่สีมันจะเหมือนกันเลยดูง่ายๆว่าถ้าเกิดมันมีมันมีหลายๆแผ่นมาแปะกันอย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นกระดาษลังแต่ถ้าเกิดมันเป็นเนื้อเดียวกันอย่างเงี้ย พวกนี้จะเป็นกระดาษฟางนะครับผมเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันเลยแต่ราคาจะแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ ถัดมา พวกขวดน้ำดื่มใส ขอเพกใสกับเพกสกรีน ขวดน้ำดื่มใสเนี่ยเวลาที่เรากลับไปบ้านเวลาที่เราเอาไปขายเนี่ยเราก็ต้องแยก ขวดใสๆพวกนี้ออกมาแต่ แต่ข้อควรระวังนะครับข้อควรระวัง ในมือพี่เนี่ยมันเป็นขวดน้ำดื่มใสๆเหมือนกันเลยเป็นขวดน้ำดื่มใสๆเหมือนกันเลยแต่แต่ถ้าลองสังเกตดูดีๆอันเนี้ยราคาหกบาทเจ็ดบาทอันเนี้ยราคาบาทเดียว ต่างกันยังไง น้องเห็นที่เขามีไอ้ขวดที่บาทเดียวเนี่ยมันจะมีเป็นหมึกสีนะครับ มันจะถูกพิมพ์ไว้บนขวดเลยพิมพ์ไว้บนขวดอันเนี้ยจะเป็นแพ็คตัวถูกแต่ไอ้แพ็คตัวแพงเนี่ย เขาจะเป็นฉลากเขาจะเป็นแค่ฉลากอ่านี่เขาจะเป็นแค่ฉลาก เขาจะเป็นแค่ฉลากแปะแปะขวดไว้แต่จะไม่ได้พิมพ์หมึกลงไปบนขวดทำไมพวกนี้แพงกว่าเพราะว่าพอเราพิมพ์สีพิมพ์หมึกลงไปบนขวดเนี่ยเวลาเอาไปรีไซเคิลใหม่เนี่ยตัวเนื้อของเขาอะครับคุณภาพความใสอะมันจะใสน้อยกว่าที่เป็นขวดใสๆแบบนี้ เพราะแบบนี้เนี่ยเห็นไหมครับมันไม่มีสีมันไม่มีอะไรอยู่เวลาไปรีไซเคิลปุ๊บมันก็จะกลายเป็นเนื้อใสกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงงานจะอยากได้พวกขวดพวกนี้มากกว่าเราต้องแยกออกจากกันเพราะว่า ถ้ามันใส่รวมกันมา เวลาซื้อเข้ามาเนี่ยมันจะถูกซื้อเป็นกิโลกรัมละหนึ่งบาท แต่ถ้าเราแยกออกมาไอเนี่ยหนึ่งบาทที่เป็นสีๆนั่นหนึ่งบาทแต่ถ้าไอพวกนี้อยู่หกบาทเจ็ดบาท อันเนี้ยสำคัญมากอย่าลืมแยกออกจากกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังก็คือ นี่ พวกขวดขวดขวดน้ำดื่มยี่ห้อต่างๆที่มันเป็นขวดสีๆเช่นขวดสีฟ้าขวดสีชมพูไอ้พวกเนี้ยรีไซเคิลไม่ได้เพราะเขาไม่ค่อยนิยมกันเพราะมันเป็นขวดสีๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างอย่างครอบครัวพี่เนี่ยเป็นเป็นคนที่ค่อนข้างแบบ รักในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนาะเวลาที่พี่เลือกซื้อกินเวลาพี่เลือกซื้อใช้เนี่ยพี่ก็จะพยายามเลือกของที่มันสามารถเอากลับไปรีไซเคิลได้หรือเอาไปขายได้เพราะพวกเนี้ยพอมันไม่สามารถรีไซเคิลได้เนี่ยมันก็ต้องไปลงบ่อขยะอย่างเดียวแต่ ก่อนที่จะทิ้งอ่ะไม่อยากให้ทิ้งเสียเปล่า ฝาจุกพวกนี้ ฝาพวกนี้ยังสามารถถอดเอามาขายได้อ่า เจ๊พี่อยากได้กระป๋องกาแฟเหล็กกับอลูมิเนียมเชิญครับต่อมาครับต่อมา โอเค เดี๋ยวตั้งแถวสามก็ได้ครับโอเค สำหรับตรงนี้ อ่าอันเนี้ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย พวกเราจะยังไม่ค่อยรู้กันว่าน้ำมันพืชเก่านะครับน้ำมันพืชแบบนี้ ได้ไหมครับเห็นไหมครับเดินมาอีกหน่อยก็ได้ครับเดินมาอีกหน่อยก็ได้ โอเค พี่อยากได้กระป๋องกระป๋องกาแฟที่มันเป็นเนสกาแฟสีเขียวจัดมาให้หน่อย อ่าสำหรับ อันเนี้ยสำคัญมากเพราะว่าคนยังไม่ค่อยรู้แล้วไอ้พวกเนี้ยราคาแพงมากก็คือพวกน้ำมันพืชแบบนี้ครับ น้ำมันพืชแบบนี้ไหนที่บ้านใครใช้น้ำมันทอดทำอาหารมั่ง อ่าใช่พี่จะบอกว่าน้ำมันพืชเก่าเวลาที่เราทอดปลาเสร็จแล้วเนี่ยสมมติว่าเราทอดปลาไปสักสองสามครั้งเนี่ยมันจะเริ่มมีกลิ่นแล้วแต่ไอ้พวกนั้นอ่ะไม่ต้องไปเททิ้งตามท่อไม่ต้องไปเททิ้งตามท่อ น้ำมันพืชเก่าเนี่ยหลังจากที่เราทอดของเสร็จแล้วครับผมพวกเนี้ยเราอ่ะสามารถเอากรองตะกอนแล้วก็เอาใส่ขวดมาหรือจะใส่ปี๊บมาขายพี่ก็ได้อ่าพวกเนี้ยสามารถขายได้แล้วก็ได้แพงด้วยเพราะอย่างอย่างที่พี่บอกว่า น้ำมันพืชเนี่ย อ่าถ้าเราซื้อใหม่เนี่ยถ้าเราซื้อใหม่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่ใครที่แบบเป็นร้านอาหารหรือว่าแบบทอดของขายในตลาดนะครับผมน้ำมันพืชปี๊บใหม่เนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณห้าร้อยกว่าบาท ห้าร้อยกว่าบาทแต่ถ้าเกิดน้ำมันที่ทอดแล้วเนี่ยทอดขายของเสร็จแล้วเนี่ยแล้วเราก็กรองตะกอนแล้วเราก็กรอกใส่ปี๊บกลับมาเนี่ยเอามาขายพี่ทั้งปี๊บเนี่ยมันจะตกสองร้อยห้าสิบบาทตอนนี้นะส่วนตอนเมื่อตอนที่ราคามันสูงที่สุดพวกนี้มันจะตกปี๊บละประมาณสามร้อย ซื้อใหม่อ่ะห้าร้อย เอาทอดเสร็จแล้วกองมาขายพี่เนี่ยเอาใส่ปี๊บกลับมาขายพี่เนี่ยปี๊บละสามร้อยมันเคยขึ้นไปถึงสามร้อยบาทเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยอย่าลืมกลับไปบอกที่บ้านนะครับว่าพวกนี้สามารถเอามาขายได้อ่าพวกนี้ไม่ต้องเททิ้งเลย มา โอเคอันนี้เป็นมิเนียมใช่ไหม เราจะอันนี้อ่ากระป๋องกาแฟกระป๋องกาแฟอันเนี้ยสังเกตให้ดีๆเลยนะครับอันเนี้ยสังเกตให้ดีๆสำหรับกระป๋องกาแฟเดี๋ยวนี้พวกกระป๋องกาแฟกระป๋องโลหะต่างๆเนี่ยเวลาก่อนที่เราจะคัดแยกไปขายเนี่ยต้องดูให้ดีๆเพราะว่ากระป๋องกาแฟเหมือนกันเป็นกาแฟเหมือนกันอันเนี้ย สามบาทสี่บาทแต่ไอในมือพี่ฝั่งเนี้ยสี่สิบบาท สามบาทสี่บาท กับสี่สิบบาท วิธีการดูวิธีการดูดูยังไงอย่างแรก ในมือพี่ฝั่งเนี้ยในกระป๋องพี่ในมือฝั่งนี้นะอันนี้เป็นกระป๋องเหล็กกิโลละสามบาทสี่บาทส่วนอันเนี้ยมันจะเป็นกระป๋องอลูมิเนียม อ่าอันเนี้ยจะตกเกือบเกือบสี่สิบบาท วิธีการดูอย่างที่หนึ่งถ้าสมมติเป็นกระป๋องเปล่านะเราลองบีบดูก่อน ถ้าเกิดบีบปุ๊บ กระป๋องมิเนียมเนี่ยเนื้อมันจะอ่อนกว่าเนื้อมันจะอ่อนกว่ามันจะบางกว่าอ่ากระป๋องเหล็กเนี่ยเนื้อมันจะแข็งกว่า กระป๋องเนี่ยอ่า เนื้อมันจะแข็งกว่าส่วนกระป๋องมิเนียมเนี่ยมันจะเนื้ออ่อนกว่าแล้ววิธีการดูต่อมาคืออะไรน้องดูตรงก้นก้นของกระป๋อง ก้นของกระป๋อง ถ้าเป็นกระป๋องเหล็กถ้าเป็นกระป๋องเหล็กเนี่ยบริเวณก้นของกระป๋องเหล็กอะครับผมเขาจะเป็นตูดตัดแบนๆอ่าน็อตน็อตน็อต พี่อยากได้กระป๋องกาแฟรุ่นเนี้ยที่เป็นสีเขียวอะ หาให้มั่งดิ เนี่ยถ้าเป็นกระป๋องเหล็กต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตูดแบนๆแบบนี้เลย เป็นตูดแบนๆแบบนี้แต่ถ้าเกิดเป็นกระป๋องอลูมิเนียม ตรงก้นกระป๋องของเขาอะครับ ตรงก้นกระป๋องของเขาเนี่ย มันจะเว้าเข้าไปข้างในเห็นไหมฮะ นี่นี่ กระป๋องเหล็กเห็นไหมกระป๋องเหล็กเนี่ยมันจะแบนๆ มันจะแบนๆส่วนกระป๋องอลูมิเนียมเนี่ยมันจะเว้าเข้าไปข้างใน อ่าอันเนี้ยนอกจากที่จะคัดกระป๋องไปขายแล้วอย่าลืมแยกกระป๋องเหล็กกับกระป๋องอลูมิเนียมด้วยเพราะว่าสามบาทสี่บาท กับสี่สิบบาทโหต่างกันเป็นสิบเท่า อันเนี้ยสำคัญมากอย่าลืมแยกออกจากกันนะครับผม แล้วก็ อ่าแสบเอ้ย พี่หนุ่ยขอขอกระดาษสมุดฉีกบ้างพี่ เดินต่อครับเดินต่อครับเดินต่อครับ สำหรับขยะต่อมาขยะต่อมาที่ โอเค กระดาษพวกกระดาษ พวกกระดาษเก่าๆกระดาษเอ่อน้องจำสมุดนักเรียนของเราได้ไหมครับกระดาษเก่าๆอ่าถ้าเราเอามาขายแบบเนี้ยมันจะตกอยู่แค่กิโลกรัมละสองบาทสามบาทอ่าถ้ามาขายแบบนี้นะแต่ถ้าน้องลองเปิดดูข้างในก่อน ข้างในสมุดของเราเนี่ยถ้าเกิดมันเป็นกระดาษเนื้อสีขาวหรือข้างในเป็นกระดาษ เอ สี่ เนื้อรายงานสีขาวแบบนี้นะครับถ้าเป็นกระดาษสีขาวนะให้น้องทำการฉีกแล้วก็แยกเนื้อสีขาวข้างในแล้วก็ให้แยกปกออกมา อันเนี้ยกิโลกรัมละสองบาทสามบาทไอ้พวกเนี้ยกิโลกรัมประมาณสี่บาทถึงหกบาท อ่าแต่ถ้าเกิดน้องไม่ฉีกมาถ้ามาแบบนี้ สองบาท แยกออกมานี่สี่บาทเลยไอ้นี่สองบาทเพราะฉะนั้นพวกเนี้ยเราจำเป็นจะต้องแยกออกมาทุกครั้งนะครับผมแล้วก็สำหรับต่อไป พี่หนุ่ย ขอเบียร์ช้างหนึ่งลัง อ่ะนี่ พวกเชือกพลาสติกแบบนี้ พวกเชือกพลาสติกแบบนี้ พี่จะบอกว่าเชือกพลาสติกแบบนี้ไม่ต้องทิ้งเพราะว่าไอ้พวกนี้สามารถเอามาขายได้หมดเลยพวกเชือกแบบนี้หรือว่าจะเป็นพวกถุง ปันพี่ขอถุงถุงถุงพลาสติกหน่อยจ้ะ พวกเชือกพวกเชือกสีต่างๆนะครับสามารถเอามาขายได้ทั้งหมดเลยพวกนี้ไม่จำเป็นต้องไปทิ้งอ่า แล้วเดี๋ยวพี่มีอันนี้ให้ดูขอทั้งถุงนั่นเลยก็ได้จ้ะ อันนี้อันนี้อันนี้เด็ดเด็ด เด็ดเด็ด เวลาเรากลับไปบ้านน้องจำถุงหิ้วเราได้ไหม พวกถุงหิ้วพลาสติกต่างๆ หรือแม้แต่กระทั่งนี่ พวกถุงใสๆแบบนี้ ถ้าเกิดน้องลองกลับไปบ้านก่อนแล้วลองทำอย่างนี้นะทำตามพี่นะลองยืดลองเนี่ยลองดึงยืดดู ดึงยืดดูถ้าเกิดถุงเนี่ยมันสามารถยืดได้ถ้ามันสามารถยืดได้ ถ้ามันสามารถยืดได้แบบนี้อ่าพวกเนี้ยสามารถขายได้ถุงพลาสติกมีไหมจ๊ะ
พวกนี้จะเป็นถุงแบบนี้แบบนี้เลย
อ่า เนี่ยสามารถขายได้หมดเลย อ่านี่นี่นี่ นี่นี่ ถุงแบบนี้ถุงแบบนี้ เห็นไหมพวกถุงหิ้วพลาสติกอ่าตอนนี้มันสามารถเอามาขายรีไซเคิลได้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดมันไม่สกปรกมากนะสามารถเอามาทิ้งลงถังขยะรีไซเคิลได้เลยนี่นี่ลองกลับไปบ้านนะลองยืดดูอย่างนี้ลองยืดดู เห็นไหมครับว่าเนื้อมันเนื้อมันจะดึงยืดได้เห็นไหมฮะ อ่าถ้ามันดึงยืดได้เนี่ยสามารถขายได้หมดเลยแต่ถ้าเกิดดึงแล้วมันแบบฉีกไปเลยอย่างเงี้ยถ้าเป็นแบบถุงกรอบถ้าถ้าเกิดดึงปุ๊บแล้วมันขาดเลยมันไม่สามารถยืดได้แบบเนี้ยไอ้พวกนั้นน่ะค่อยเอาไปทิ้งถังสีน้ำเงิน เก็บได้เลยจ้ะ แล้วก็ต่อมา อันนี้เผื่อเราเคยเห็นเผื่อเราเคยเห็นพี่จะบอกว่าไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ย พวกพวกขวดแบบเนี้ยนะ กลับไปบ้านเนี่ย ต้องบอกว่าให้ใส่ลังมามันไม่ใช่แค่ขวดแบบนี้อย่างเดียวนะขวดน้ำหวานเฮบูบอยน้องจำขวดน้ำหวานเฮบูบอยได้ไหม ขอน้ำหวานเฮบูบอยหน่อยจ้ะโทษที อ่าพวกขวดพวกเนี้ยถ้าเกิดเราเอามาขายเป็นกิโลเนี่ยนะเนี่ยพวกเนี้ยนะเอามาขายเป็นกิโลเนี่ยเอามาชั่งกิโลขายไม่ได้ใส่ลังเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณหกบาทเจ็ดบาท แต่ แต่เมื่อไหร่ที่เราใส่ลังมา มันจะกลายเป็นลังละสิบเอ็ดบาท เราลองนับเล่นๆดูหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดได้เพิ่มมาห้าบาท แค่ใส่ลังแค่นั้นเองแค่ใส่ลังเท่านั้นเอง อันนี้อาจจะยังไม่ว้าวมาก เดี๋ยวพี่มีขวดตัวนี้ อันนี้ปกติเวลาไปขายขยะกับคุณพ่อคุณแม่นี่ได้ได้ได้มีแบบคัดยงคัดแยกบ้างไหมครับ ไม่เลยโอเคเนี่ย พวกความลับพวกนี้ที่พี่บอกเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยขายขยะได้เงินมากขึ้นมากขึ้นกว่าเดิมเยอะด้วย โอเคจ้ะ พวกขวดน้ำหวานเฮบูบอย เคยเห็นไหมครับจำได้ไหม อ่าพวกขวดน้ำหวานเฮบูบอยแบบเนี้ยถ้าเกิดเราเอามาชั่งกิโลขายอ่ะสิบสองใบเนี่ยมันจะตกอยู่ประมาณแค่ แค่ประมาณสองโลสองโลเศษๆสองโลเศษๆก็ประมาณสี่บาท แต่ ถ้าเราเอาใส่ลังแล้วมาขายให้ครบสิบสองใบใส่ลังแบบนี้นะครับอ่าใส่แบบนี้มานะเอามาขายเป็นลังแบบนี้นะสิบแปดบาท จากจากสี่บาทจากสามบาทสี่บาทขึ้นมาเป็นสิบแปดบาท แค่เอาใส่ลังอ่าเพราะฉะนั้นพวกเนี้ย เวลาที่เราไปเห็นพวกขวดต่างๆเนี่ยเราอาจจะต้องเอาใส่ลังก่อนอย่าเพิ่งเอาไปใส่ถุงไปชั่งขายเพราะว่าขายเป็นลังเนี่ยจะได้ราคาดีกว่า โอเค แล้วเดี๋ยว พี่อยากจะพาเข้าไปเดินดูในนู้นจังเลยไม่ไม่รู้ว่าเข้าได้ไหมโอเคเดี๋ยวพี่พาไป หลังหันครับหลังหัน โอเคนี่ตั้งแถวก่อนนะครับตั้งแถวก่อนตอนนี้เรามีกี่แถวเอ่ย ตอนนี้เรามีกี่แถวเอ่ย โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะขอเป็นแถวแถวเป็นแถวคู่ครับเดี๋ยวเราขอเป็นแถวคู่เดินตามมา อ่าขอเป็นแถวคู่ครับขอเป็นแถวคู่ ขอเป็นแถวคู่ขอเป็นแถวคู่ได้ไหมครับได้ไหมครับ โอเคเดินหน้ามาอีกครับเดินหน้ามาอีก โอเค ได้ไหมครับได้ไหม อ่า เอ่อ สำหรับ ในตรงนี้สิ่งแรกที่พี่จะพามาทำความรู้จักก็คือ น้องจำไอ้พวกป้ายป้ายอะคริลิกป้ายพลาสติกแบบนี้ได้ไหมครับ ที่เราเคยเห็นอ่าอาจจะตามบ้านหรือว่าตามข้างถนนก็ตามแต่พวกป้ายพลาสติกพวกนี้อ่าถ้าป้ายพวกนี้ ไม่ต้องเอาไปหาที่ทิ้งเลยพวกนี้ขายได้หมดเลยพวกนี้กิโลกรัมละตั้งเจ็ดบาทเนี่ย พวกนี้กิโลกรัมละเจ็ดบาท รองเท้าบูทรองเท้ายางแผ่นซีดี ต่อมาคือ นี่ อย่างที่พี่บอก อย่างที่พี่บอก เสื่อน้ำมันไอ้พวกเสื่อปูพื้นจำได้ไหมครับเสื่อน้ำมันปูพื้นพวกนี้ไม่ต้องหาที่ทิ้งเลยพวกนี้สามารถขายได้หมดเลยเพราะอ่า บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ยพวกเสื่อน้ำมันเก่าๆเนี่ยสามารถขายได้พวกจะบอกว่าพวกนี้ขายได้ทั้งหมดเลย แล้วก็จะมี อะไรอีกที่สามารถขายได้ ขอสายยางด้วยจ้ะ ข้างหลังเห็นไหมเอ่ยอ่า ท่อ พี วี ซี พวกท่อน้ำ พวกท่อน้ำของเราอ่า พวกท่อน้ำสามารถขายได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีฟ้าหรือจะเป็นพวก บานประตูห้องน้ำต่างๆพวกนี้ไม่ต้องหาที่ทิ้งสามารถขายได้หมดเลย แล้วมีอะไรอีกที่สามารถขายได้ที่น้องๆอาจจะยังไม่รู้ ขอสายยางก่อน สายยาง สายยางสายยางเก่าๆของเราไม่ว่าจะเป็นสีขาวๆใสๆแบบนี้หรือจะเป็นสีเขียวหรือจะเป็นสีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นสายยางนะครับผมพวกนี้สามารถขายได้หมดเลย ถัดมา อันนี้คืออะไรเอ่ย แผ่นซีดี พี่จะบอกว่าเวลาขายแผ่นซีดีกับ ดี วี ดี อะครับน้องๆข้างหลังเห็นไหมครับ แผ่นซีดี ดี วี ดี พี่จะบอกว่าเวลาก่อนจะเอาไปขายอะต้องแยกด้วยนะแยกอะไร แยกแผ่น ดี วี ดี ออกมา อันนี้มันต่างกันไง ซี วี ดี กับ ดี วี ดี น้องพอพอพอทราบไหมครับ นี่นี่พอเราพอเราพลิกด้านหลังมาดูนะพวกแผ่น ดี วี ดี เนี่ยมันจะออกเป็นสีสีออกน้ำเงินน้ำเงินฟ้าฟ้าเห็นไหมฮะ แต่ถ้าเป็นแผ่นซีดีเนี่ยมันจะออกเป็นแบบสีเป็นสะท้อนแสงออกมาเป็นสะท้อนเหมือนกระจกแต่ถ้า ดี วี ดี ที่เป็นสีฟ้าเนี่ยพวกนี้ให้แยกออกมาไอ้พวกเนี้ยสี่บาท พวกเนี้ยแปดบาท ถ้าเราใส่รวมกันมาเนี่ย มันจะกลายเป็นแผ่นซีดีสี่บาทเลยแต่ถ้าเราแยก ดี วี ดี ออกมาเนี่ยกลายเป็นแปดบาทสี่บาทกับแปดบาท อ่าอันเนี้ยต้องอย่าลืมแยกออกจากกันนะครับผมแล้วก็ อะไรอีกที่สามารถขายได้ รองเท้าบูท พวกรองเท้าบูทเก่าๆหรือแม้แต่จะเป็นพวกรองเท้าแตะมีไหมจ๊ะพี่มีตัวอย่างไหมอ่ามันจะมีรองเท้าบูทเก่าๆแบบนี้นะครับผมแล้วก็เป็นรองเท้ารองเท้ารองเท้าแตะที่เราใส่ในห้องน้ำที่เป็นรองเท้ายางอ่ารองเท้าบูทรองเท้าแตะรองเท้ายางพวกนี้สามารถขายได้หมดเลย อันนี้มีอะไรไหมจ๊ะ เปลือกสายไฟขอเปลือกสายไฟหน่อย แล้วก็ตัวตัดตัวถัดมาตัวถัดมา นี่นี่นี่ พวกเปลือกสายไฟ เปลือกสายไฟ อ่าสายไฟเก่าเนี่ยเวลาจะขายต้องทำยังไง ปอกใช่ไหมครับอ่าต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่ปอกเอาทองแดงข้างในนะออกไปขายมันจะตกโลละเกือบสองร้อยบาทและไอ้เปลือกเก่าๆเนี่ยอย่าไปทิ้ง เปลือกเก่าๆแบบเนี้ยกิโลกรัมละสองบาทพวกนี้สามารถขายได้นะครับผมเผื่อบางเผื่อคุณพ่อคุณแม่ของเราอาจจะยังไม่ทราบไหนมีคุณพ่อคุณแม่คนไหนเป็นช่างเป็นช่างบ้างไหมครับช่างไฟช่างแอร์อะไรอย่างนี้อ่าอย่าลืมไปบอกคุณพ่อว่าพวกนี้สามารถขายได้นะครับผมไม่ต้องทิ้ง ข้างหลังมีอะไรอีกป่ะจ๊ะ เหมือนเนาะ โอเคเดี๋ยวทีนี้ แถวสองเหมือนเดิมเดี๋ยวกลับหลังหันครับเดี๋ยวกลับหลังหันเดี๋ยวพี่จะพาไปดูอีก แป๊บนึงนะครับ โทษนะครับโทษนะครับ โทษนะครับขอโทษครับ เทียนไข ที่นอนนุ่นเทียนไขจัดมา โอเค เดี๋ยวตรงนี้ขอเป็นแถวสี่เหมือนเดิมก็ได้ครับแต่ชิดมาทางนี้หน่อยได้เพื่อนๆจะได้ มาได้โอเคตัดแถวมาเลยครับตัดแถวมาเลยครับ ตัดแถวมาเลย ตัดแถวมาเลยครับ
มาเลยมาไปเตยมา ขึ้นมาตามมาสี่แถว
กากมะพร้าวเนื้อมะพร้าวไปหามาหน่อยแล้วก็ตั้ง กากมะพร้าวเนื้อมะพร้าวจอคอมอ่า
จอคอมจอขาดไปนี่
ตรงนี้มีอะไรออกมาให้หน่อยจ้ะนี่นะ ต่อมาต่อมา อ่าอย่างที่พี่บอกอันนี้เรียกว่า เทียนไขถูกต้องครับ เทียนไขเก่าๆเนี่ยถ้าเกิดมันหักหักแบบนี้แล้วนะครับผมหรือมันไม่ได้ใช้งานแล้วเนี่ยพวกเนี้ยไม่ต้องไปหาที่ทิ้งอ่าพวกนี้สามารถขายได้หมดเลยเทียนไขเนี่ยตอนที่มันราคาแพงๆเนี่ยมันจะซื้อกันประมาณโลละสิบบาทอย่างตอนนี้หน้าร้านพี่ก็จะซื้ออยู่ประมาณเจ็ดบาทพวกเทียนไขพวกนี้ เทียนไขได้ทุกสีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีแดงสีขาวน้องจำเทียนวันเกิดได้ไหม เทียนวันเกิดอ่าไอ้พวกน้ำตาเทียนพวกอะไรเงี้ยนะพวกพี่จะบอกว่าพวกนั้นน่ะมันมีค่านะไอ้พวกน้ำตาเทียนต่างๆเนี่ยไอ้พวกน้ำตาเทียนเนี่ยพวกนั้นน่ะโลนึงประมาณ เจ็ด เจ็ดถึงสิบบาท เจ็ดถึงสิบบาทไอ้ที่เราเห็นมันไม่มีค่าพวกนั้นน่ะเออพวกนั้นน่ะเจ็ดถึงสิบบาททั้งนั้นเลย แล้วก็ ที่ น้องจำที่นอนที่นอนของเราที่เป็นนุ่นได้ไหม ที่นอนเวลาถ้าเป็นเนื้อนุ่นเนี่ยเวลาข้างในของเขาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบปุยปุย เป็นปุยปุยฟูฟูจำได้ไหมครับไอ้พวกที่นอนพวกนั้นน่ะก็ไม่ต้องไปหาที่ทิ้งอ่าสามารถเอามาขายได้เลยแล้วก็จะมีพวก จอคอม ทีวี พวกนั้นก็ไม่ต้องหาที่ทิ้งอ่าสามารถขายได้นั้นได้ไหม มาให้น้องๆดูหน่อย โอเคไปหาถุงมาให้ใบดิ นี่ กากมะพร้าวอ่า กากมะพร้าวเวลาที่เขาเอามะพร้าวอะครับผมไปคั้นไปคั้นเอาน้ำน้ำกะทิออกมาใช่ไหมครับ ไอ้พวกกากกากมะพร้าวพวกนี้ก็สามารถขายได้พวกกากมะพร้าวพวก เปลือกอ่ากะลามะพร้าวเนื้อมะพร้าวพวกนี้สามารถขายได้หมดเลยไม่ต้องไปหาที่ทิ้งนี่เผื่อบางคนยังไม่รู้ ในใครไม่เคยเห็นกากมะพร้าวมั่ง เออมีใครรู้บ้างพวกนี้สามารถขายได้ อ่าพวกกากมะพร้าวเนื้อมะพร้าวพวกนี้สามารถขายได้หมดเลยนะครับผม โอเค แล้วก็เอ่อ เดี๋ยวเราเดินต่อครับเดินต่อ ก่อนไปนั่งเข้าที่จำได้ไหมว่ากระป๋องอลูมิเนียม ดูยังไง อ่าใต้ใต้กระป๋องจะต้องเป็นยังไงครับ อ่า ใต้กระป๋องเขาจะต้องเว้าเข้าไปพวกนี้อยากให้แยกออกมาเพราะพวกนี้มันแพงกว่า นี่แล้ววิธีการขายกระป๋องอลูมิเนียมโทษครับโทษครับวิธีการขายกระป๋องอลูมิเนียม วิธีการประหยัดเนื้อที่เหยียบมาได้เลยนี่เหยียบแบนๆอย่างนี้ เหยียบแบนๆแบบนี้ เราขออาสาสมัครตัวแทนน้องๆสัก ขอขอน้องๆสักสองคนครับขอสองคน โอเคหนึ่งคน สองคนโอเค วิธีการขายกระป๋องอลูมิเนียมให้ได้ราคาแพงๆดูเพื่อนของเราเป็นตัวอย่างนะครับ เหยียบเลยครับ ครับผม อ๋อ เดี๋ยวเปลี่ยนให้แล้วได้ได้ได้ไม่มีปัญหา อ่านี่ เหยียบมาเหยียบมาแล้วก็ใส่ถุงมาเพราะถ้าเกิดเราไม่ได้เหยียบเนี่ยมันก็จะฟูถูกไหมครับถุงนึงก็จะหนักไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเราเหยียบมาเงี้ยมันก็จะได้หนักๆหน่อย โอเค ไปเดินต่อเดินต่อเดินต่อ เดินต่อเดินต่อ